มี comment มาช่วยสอนวิธีทำความสะอาดเสื้อกระสอบก่อนลงขาย พี่นิวจะใช้สูตรของพี่นิวเองนะ มาเลยฮะ ง่ายนิดเดียว เสื้อผ้าในกระสอบเนี่ยที่พี่นิวจะซักนะพี่นิวต้องแยกประเภทก่อนว่างานอะไร งานหัวงานหางงานขายหรือน้ำสองน้ำสามกระสอบเนี่ยพี่นิวจะแยกประเภทของสีเสื้อก่อน โอเค สีดำแยกซักสีดำสีขาว แยกซักสีขาว แล้วก็สีต่างๆนะฮะพี่นิวก็จะแยกซัก เพื่อเป็นการป้องกันนะฮะไม่ให้สีตกใส่ถือว่าเป็นงานเสื้อหัวในกระแสโดยส่วนใหญ่นะฮะพี่นิวจะซักด้วยมือ เสื้อหัวประเภทนี้ฮะที่โชว์อยู่ก็พี่นิวจะซักด้วยมือ ส่วนผลิตภัณฑ์นะฮะพี่นิวแนะนำไม่อยากให้ใช้ผงซักฟอกนะฮะแนะนำให้ใช้น้ำยาซักผ้า จะดีที่สุด การซักผ้าขาวนะฮะบอกเลยฮะทุกคนมีขั้นตอนซับซ้อนเยอะมากๆมากกว่าพวกโทนผ้าดำและผ้าสี ส่วนผ้าลายขาดแบบนี้และแบบนี้พี่นิวจะทุ่นแรงนะด้วยการไปซักหยอดเหรียญแล้วก็อบแห้งเลย ต้องรีดไหมบอกเลยไม่ต้องรีดนะฮะเพราะว่าผ้าทุกตัวเมื่อผ่านการซักการอบ แล้วก็พับนะฮะผ้าทุกอย่างก็จะเรียบสวย กริบเลยพร้อมขายเป็นวิธีการซักผ้านะที่พี่นิวใช้อยู่ประจำนะฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีตายตัวนะทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ อยากจะฝากประชาสัมพันธ์หน่อยนะฮะพี่นิวจะไปขายของที่ตลาดปัฐวิกรณ์นวมินทร์ซอยเจ็ดสิบสองนะฮะก็คือทางด้านหน้านะจะริมถนนเนี่ยจะมีร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือ ปอประทีปนะฮะแล้วมองตรงเข้าไปในตลาดนะฮะพี่นิวจะอยู่ข้างในสุดเลยนะฮะ ห้อง เอ็น สิบ นะฮะทุกคนก็สามารถแวะเวียนไปได้นะเดี๋ยวพี่นิวก็จะมาทำคลิปอีกรอบหนึ่งนะฮะว่าจะเปิดวันไหนอย่างไรนะฮะก็ฝากติดตามด้วยละกัน